ในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ แปด ศรีวิชัยได้กลายเป็นมหาอำนาจทางทหารอย่างเต็มตัว เจ้าชายธรณินทร์ผู้นำทัพเรือชวาศรีวิชัยได้นำกองทัพเข้าโจมตีตามพะลิงและชัยยาในปีคริสตศักราช เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เพื่อควบคุมเส้นทางการค้าสำคัญบริเวณคอคอดกระและบังคับให้ชาวมอญในลุ่มน้ำเจ้าพระยาต้องทำการค้าผ่านเครือข่ายของศรีวิชัย จารึกวัดเสมาเมืองที่พบในชัยยาเป็นหลักฐานที่แสดงถึงการผนึกอำนาจของศรีวิชัยและราชวงศ์ไศเลนทร์อย่างชัดเจนซึ่งมีบันทึกทั้งชื่อของกษัตริย์ศรีวิชัยและกษัตริย์ไศเลนทร์ในจารึกเดียวกันการค้นพบนี้บ่งชี้ว่าศูนย์กลางอำนาจของศรีวิชัยเริ่มย้ายจากปาลึมบังไปยังชวาตอนกลางและการขยายอำนาจของราชวงศ์ไศเลนทร์ก็ได้ช่วยเสริมความมั่นคงในการควบคุมเส้นทางการค้าสำคัญอย่างช่องแคบมะละกาและช่องแคบซุนดาให้กับศรีวิชัยอีกด้วยนอกจากนี้กองทัพเรือของเจ้าชายธรณินทร์ยังได้บุกโจมตีและทำลายเจนละน้ำในปีคริสตศักราช เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ทำให้ศรีวิชัยซึ่งชาวเขมรเรียกว่าชวากะมีอิทธิพลอย่างมากในกัมพูชาในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ แปด ถึงต้นคริสตศตวรรษที่ เก้า ตำนานแห่งซาบาของชาวเปอร์เซียยังยืนยันถึงความยิ่งใหญ่ของศรีวิชัยในเหตุการณ์นี้โดยเล่าถึงการที่กษัตริย์เจนละน้ำองค์สุดท้ายถูกปลงพระชนในสงครามอย่างไรก็ตามอิทธิพลนี้ก็สิ้นสุดลงในปีคริสตศักราช แปดร้อยสอง เมื่อพระเจ้าชัยวรมันที่สองทรงขับไล่ศรีวิชัยและสถาปนาอาณาจักรขอมขึ้นมาใหม่